สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมกับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตี 8 หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครับ
ค่ะออกอากาศซ้ำนะคะในช่วงบ่าย 2ถึงบ่าย 3แล้วก็ตี 2ถึงตี 3ค่ะ
และก็สรุปข่าวประจำสัปดาห์เหมือนกับวันนี้ครับเรามาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในวันอาทิตย์เวลาเดียวกันครับแล้วก็ตอนนี้ผมสรายุทธสุทธิวงศ์ครับ
ยังอยู่ ค่ะแล้วก็ดิฉันวรรณสุวัฒนาเมธากุลนะคะเราสองคนก็ยังอยู่ที่น้ำไส้
อย่างอยู่กันที่ น้ำช่วยเข้าไส้
<laughs> น้ำไส้ข้าวซวยรีสอร์ทค่ะ
นะครับใจกลางเมืองระนองแต่เห็นดีดัน
ด้านล่าง
ล่างจะเป็นทิวเข้าภูเก็ตนะครับต่อมาจากนู้นแล้วเถือเข้าตะนาววัดซี่
ค่ะ
นะครับถึงหลายป้านไปจากถึงจังหวัดภูเก็ตนะครับรวมถึงบรรยากาศด้านล่างก็คงเป็นตลาดเย็นนะครับของ
ค่ะ ส่วนสุขภาพ
จังหวัดระนอง
เทศบาลเมืองระนอง
นะครับส่วนสุขภาพอยู่ปลานี่แลไม่เห็นครับแต่ว่าเห็นล่างนี่คือ
ค่ะร้านอยู่ด้านหลัง
อาจจะเป็นตลาดเย็นเทศบาลเมืองระนอง
ค่ะ
นะครับซึ่งผู้คนก็มาจับจ่ายซื้อข้าวปลาไป กินกันที่บ้าน
ซึ่งที่เราอยู่นี่ก็เป็นโซนของห้องอาหาร
นะครับ เป็นโซนของห้องอาหารบริเวณ
ของน้ำไส้ข้าวซวย
น้ำไส้ข้าวซวย
ค่ะ
รีสอร์ทนะครับต้องขอขอบพระคุณเจ้าของพื้นที่และก็ขอบพระคุณน้ำไส้ข้าวซวยรีสอร์ทนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการเล่าข่าวชาวบ้าน มาถึงเรื่องราวคร่าวๆแรกในช่วงนี้ครับเป็นเรื่องของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดระนองครับจัดงานวันรวมใจช่วยกาชาดนะครับโดยเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมาสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดระนองก็จัดงานวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดเพื่อหาทุนทรัพย์สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับนำไปเป็นของขวัญของรางวัลในร้านกาชาดในงานอาบน้ำแร่และระนองนะครับซึ่งจะจัดขึ้นวันที่
งาน
22 ถึงวันที่ 30 มีนาคม 2556 ที่บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองนองก็ใกล้ๆกับน้ำซ่วยเขาไส้รีสอร์ทตรงนี้เอาน้ำไส้เขาซ่วยแหมพูดผิดประจำตรงกราบก็ไป
ค่ะ น้ำไส้เขาซวยค่ะเขาก็ซวยน้ำก็ไส้
ครับเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเที่ยงกับที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดระนองก็ได้จัดกิจกรรมวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดเพื่อทำการรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้ทุนทรัพย์ของผู้มีจิตศรัทธาในการนำไปออกร้านกาชาดครับในงานอาบน้ำแร่และระนองประจำปี 2556 ครับถึงจะจัดกันวันที่ 22 ถึงวันที่ 30 มีนาคม 2556 ที่ลานอเนกประสงค์หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองระนองซึ่งก็มีผู้มีจิตศรัทธาหน่วยงานต่างๆห้างร้านในจังหวัดระนองพี่น้องภาครัฐภาคเอกชนร่วมกันบริจาคสิ่งของเป็นจำนวนมากครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องนะครับมีถึง9คันแล้วก็จะมีเพิ่มเหลาเห็นว่ารถจักรยานหรือว่ารถทีบนะครับตู้เย็น TV พัดลมหม้อข้าวติ๊กน้ำร้อนเป็นต้นนะครับ นางสวนีจำปาเทศครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระนองก็ได้กล่าวขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกันบริจาคสิ่งของต่างๆในงานวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของกาชาดซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆทางภาครัฐภาคเอกชนในการบริจาคสิ่งของมากมายซึ่งในปีนี้ก็มีผู้บริจาครถเครื่องมาแล้วถึง9คันและก็อาจจะมากกว่านั้นซึ่งทางเหล่ากาชาดจังหวัดระนองก็จะแจกกันทุกคืนนอกจากนี้ก็มีตู้เย็น รถทีบนะครับก็เยอะกับเป็นรอยกันเครื่องซักผ้าและก็อื่นๆมากมายคาดว่าน่าจะมีมูลค่ารวมกันกว่า2 ล้านบาท ซึ่งในการออกรางวัลปีนี้ครับทางเหล่ากาชาดจังหวัดระนองก็จะเปลี่ยนวิธีการโดยจะเป็นลักษณะนาวากาชาดให้พี่น้องได้ตักตลับกันเหมือนเดิมในตลับก็จะมีรางวัลอยู่แต่ใครที่ตักได้ตลับที่เป็นรางวัลพิเศษนะครับก็จะมีสิทธิ์ขึ้นไปจับรางวัลบนเวทีอีกครั้งหนึ่งเพื่อลุ้นรางวัลพิเศษและก็รางวัลใหญ่ถือว่ามีโอกาสได้รางวัลใหญ่มากขึ้นซึ่งก็ตั้งใจว่าจะออกรางวัลให้หมดคืนละ380รายการถ้าไม่หมดก็จะยกไปสมทบของอีกวันหนึ่งซึ่งรายได้ทั้งหมดหลังจากการจัดงานแล้วก็จะนำไปใช้ในกิจการของกาชาดเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ต่อไปก็ขอเชิญชวนชาวระนองร่วมกันงานออกรานกาชาดในงานอาบน้ำแร่เล่ระนองนะครับซึ่งทางนี้ก็คาดว่าข้องที่รวมบริจาคต่างๆนะครับ หลังจากวันจัดงานวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดแล้วก็จะมีการบริจาคกันมากขึ้นนะครับใครที่ต้องการบริจาคตอนนี้หลังจากวันงานแล้วตอนนี้ก็ยังสามารถบริจาคกันได้ที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดโดยตรงนะครับหรือบอกว่าบริจาคกันได้ที่เหล่ากาชาดจังหวัดระนองภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับ
ครับ จังหวัดระนอง ได้จัดงานประจำปีขึ้นที่เรียกว่างานอาบน้ำแร่เลระนอง
ครับ
ประจำปี 2556 ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 30 มีนาคม 2556 ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ของเทศบาลเมืองระนอง
ครับผม
ซึ่งในการจัดงานก็มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการ ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
ในเรื่องของการ ส่งเสริมสินค้าโอท็อป
ครับ
ของดีเมืองระนองส่งเสริมการต่างๆแล้วก็อีกวัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งก็คือเป็นโอกาสที่เหล่ากาชาดจังหวัดระนองจะได้จัดหารายได้เพื่อไว้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ประสบภัยต่างๆ
ครับ
นะครับซึ่งในวันนี้วันที่ 4 มีนาคม 2556 ก็ได้จัดวันรวมน้ำใจชาวระนองขึ้น
ครับ
โดยให้ผู้มีจิตอันเป็นกุศลเนี่ยนำสิ่งของมา บริจาคให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดเพื่อที่จะได้นำ สิ่งของทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ไปเป็นรางวัลในร้านกาชาดในการจัดงาน อาบน้ำแร่เลระนองนะครับที่จะจัดขึ้นในปีนี้อย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว ก็ปรากฏว่าในวันนี้ก็ได้รับน้ำใจจาก ทุกภาคส่วนทั้งภาคราชการภาคเอกชนองค์กรประชาชนบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยได้นำสิ่งของมาบริจาคให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดเนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่งก็คงจะทำให้การจัดงาน ของเหล่ากาชาดจังหวัดระนองในปีนี้เป็นไปอย่างคึกคักก็ใครขอถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดระนองนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ได้มาชื่นชมนะครับได้มาหาความบันเทิงรวมทั้งได้มาชิงโชคนะครับเผื่อว่าจะได้รางวัลใหญ่ที่ร้านเหล่ากาชาดจังหวัดระนองในงานอาบน้ำแร่เลระนองระหว่างวันที่ 22-30 มีนาคม 2556 นี้
รายการนะคะของอำเภอเมืองนะคะที่มอบวันนี้นะคะเป็น เงินสดนะคะจำนวน 50,000 บาทนะคะรถจักรยาน4ใบนะคะ
ครับ ครับ
กระติกน้ำร้อน22ใบนะคะ
ครับ
พัดลม26ตัวค่ะเตารีด3ตัว
ครับ จนได้รู้ว่าครั้งนี้นะครับ เป็นความคิดของผู้ว่าที่สุดยอดมากอีกคนหนึ่งนะครับที่สามารถให้ทุกหน่วยงานมาแม่มาด้วย คุณณวุฒิรัชนิพลครับ AS วีเนีย SS วีเนีย อำเภอเมือง4ผมบอกแล้วว่าปีนี้ออกวันละคันครับตั้งแต่คืนแรกเราเริ่มบอกครับ และคันที่10ปอนจนกจับอีกครับได้แล้วจะมอบกลับ ปี
พัดลม20จักรยาน15นะคะ
ตู้เย็น ท่านนายอำเภอครับตู้เย็นกี่เครื่องกี่ตู้ เพื่อคนระนองนี่แหละครับ มีเงินสักก้อนหนึ่งไว้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ก็เยอะเหมือนกันครับ37ชิ้นนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่
นั่นคือวัน รวบรวมนำใจวันรวมนำใจกาชาดช่วยเหลือนะครับในการหาสิ่งของของรางวัลต่างๆไปออกร้านกาชาดในงานอาบน้ำแร่และระนองนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็22
ค่ะ
ถึง 30 มีนาคมก็อย่าลืมกับไปเที่ยวงานอาบน้ำแร่และระนองแล้วก็แวะร้านกาชาดอุดหนุนกาชาดนะครับก็ว่าจะออกรางวัลคืนก็380อย่ากักเมื่อทุกๆปีที่ผ่านมาก็แล้วกัน
ค่ะได้
นะครับเพราะว่าบางคนเชื่อความรู้สึกนะครับเพราะว่ารางวัลก็บริจาคกันมามากมายแต่ปรากฏว่าไม่มีการออกรางวัลเยอะๆนะครับมีการกักเอาไว้เพิ่งปีนี้ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระนองก็บอกว่าจะมีการออกรางวัลเยอะๆทุกวัน
ค่ะ อืม อืม ทุกคืนทุกคืนเลย
นะครับก็จะเป็นขวัญกำลังใจพี่น้องประชาชนไปใช้บริการในร้านกาชาดครับ
ใช่ถ้าเกิดวันนี้ไม่ออกก็ยกยศไปตอนเช้าแล้วนะคะมีรางวัลเยอะแยะเอาเป็นว่านั่นก็คือเรื่องดีๆของเรากาชาดแล้วเราก็ยังคงไปบริจาคกันได้ด้วย
ครับ ครับ บริจาคกันได้เราช่วยกาชาดกาชาดก็ช่วยเรา
ช่วยเรามาดูเรื่องต่อไปนะคะนี่เป็นเรื่องของการเตือนภัยในเรื่องของฤดูแล้งนะคะก็จะเคยมีเขาเรียกว่าเหตุเพลิงไหม้ต่อเนื่อง
ครับ เพลิงไม้อยู่ประจำไม่ว่าจะเป็นไม้บ้านเรือนประชาชนไม้เหลืองโค้งป่า นะครับไฟป่า
ค่ะ
นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าจังหวัดระนองเราไฟป่าที่เกิดขึ้นไม่ใช่ไฟที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติไฟจุดเพและฝีมือของมนุษย์เรา
เกิดจากฝี มือมนุษย์นี่เองนะคะทางสำนักงาน
ครับ
ป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระนองก็แจ้งเตือนเรื่องอัคคีภัยในช่วงฤดูแล้งลั่งเกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในช่วงฤดูแล้งนะคะทางเรื่องของไฟไหม้แล้วก็พายุฤดูร้อนรวมถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กๆที่ไปเล่นน้ำตามสถานที่ต่างๆค่ะเมื่อวันที่ 6 มีนาคมนะคะนายชวลิต
นิรรัตน์
นีรรัตน์นะคะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระนองค่ะก็ได้เปิดเผยว่าขณะนี้ในพื้นที่ของจังหวัดระนองนะคะก็เข้าสู่ช่วงฤดูแล้งแล้วก็อีกหลายภัยไม่ว่าจะเป็นปัญหาหมอกควันและไฟป่า
ป้องกัน ครับ ครับ
โดยเฉพาะบนเขาฝั่งตรงข้ามน้ำตกบุญญาบาลเกิดไฟไหม้ป่าบ่อยครั้งสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากฝีมือมนุษย์ค่ะรวมไปถึงเรื่องของการเผาขยะหรือวัชพืชทำให้เกิดไฟไหม้หญ้าสองข้างทางมีควันปกคลุมถนนอันนี้ก็เป็นอุปสรรคสำหรับผู้ที่ขับรถสัญจรไปมานะคะก็ให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะหรือว่าจะอาจลุกลามไหม้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้ช่วงนี้อากาศร้อนแห้งแล้งเกิดอัคคีภัยได้ง่ายโดยเฉพาะสายไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสื่อมสภาพชำรุดทรุดโทรมเนี่ยอันนี้อาจก็ให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร
แห้งแรงลมแรง เก่าแก่แล้ว ครับ เปลี่ยนจะมัง อย่าขี้เหนียวแต่กับตะขี้เหนียวแหละใบมันเละเรื่องของไฟนั้นนะครับ
นั่นแหละ บอกว่าเขาบอกเสียหน่อยเสียเลยนะ
เสียหน่อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
นั่นแหละอย่าเสียนะคะตรง
นะครับในเรื่องของไฟฟ้าในช่วงโค้งหน้าแรงเป็นสิ่งที่ต้องระวังรวมถึงการจุดธูปไหว้พระ
นั้นก็จะนะ
นะครับการทำกับข้าวกับปลาเปิดแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของจุดไฟเวลาอย่าทิ้ง
ก็ต้องระมัดระวัง นะคะ
นะครับอตรครับ
อตรหมายความว่าอัน
อธิบดีกรมตำรวจครับ
ไม่ใช่ก็อันตรายนะคะ
ก็อันตราย
<laughs> แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีเหตุเกิดที่อะไรนะเก็บโกดังเก็บไม้ของบริษัทระนองไม้ไทยยุคเขตบางรินนะคะตรงข้ามบริษัทสยามใส่อาหารสากลระนองเนี่ยอันนี้เกิดที่เขาบอกว่าชาวพม่าเนี่ยไปจุดไฟเผาหญ้าบริเวณหลังโรงงานแล้วก็ไปทานข้าวเที่ยงกลับมาคือลืมไง
งานก็ดังเก็บไม้ ครับ ครับ เตียงก้าวเตียง ไม้มาลืมไหมนี่ไส้ของผาหมากินพอกินข้าวแล้วต้องนอน
เผา อ๋อ กินแล้วต้องนอนเอาไม่ก็ไม่ได้ลืม
ครับ รับสักนิดนึงลืมเละ
มันแล้วก็ลืมมันนะก็
นะครับลืมมาจุดไฟไว้
เกิดเหตุ นะคะไปเผาขยะ
ไฟลามติดกองไม้
นั่นแหละทีนี้ก็เลยต้องเขาเรียกว่าเกิดเหตุโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนื่องจากความประมาทเลินเล่อนั่นเอง
ครับ ความประมาทปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลบางริน
ค่ะ
วิ่งเลี้ยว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 ไปดับเสียทันนะครับใช้เวลาครึ่งชั่วโมงดับเสียทันถ้าไม่นั้นก็เรียบร้อย
วิวอไปเลยนะ <laughs> ค่ะ นะคะแล้วก็ในช่วงนี้ก็เลยต้องขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะว่า
ครับ ออกมาเตือนกัน
เตือนกันแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนออกนอกบ้านนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการอะไรนะเผาขยะเผาหญ้าก็ควรทำแนวกันไฟแล้วก็
ครับ เฝ้าขยะ ทำทางกันไฟแล้วก็ทำให้เป็นกองเล็กๆอย่าเป็นกองเดียวเท้าตั้มพอจุดแล้วผมมันลามแล้วเอากันไม่ทัน
ค่ะ ไม่ทันจริงๆแล้วก็เรื่องของเด็กๆที่เล่นน้ำด้วยนะคะอันนี้
ครับ ครับเพราะว่าตอนนี้พอหน้าร้อนถึงเด็กๆชอบไปเล่นน้ำเด้อเพื่อนชวน
เป็นช่วงปิดเทอมกันนั่น
ไปเล่นน้ำตามบึงตามน่องตามคุ้มตามไรมั้ง
ค่ะ ค่ะ
อันตรายถ้าไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตขึ้นได้เปลี่ยนตรง ระมัดระวังนะครับใครที่มีลูกหลานก็ต้องระมัดระวังไปเที่ยวกับเพื่อนก็ต้องสั่งไว้
ใช่ ค่ะ
ว่าถ้าเพื่อนชวนเล่นน้ำระวังอย่าไปเล่น
อย่าไปเล่นถ้าเล่นก็ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแล
ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของฟืนไฟต่างๆเพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่อากาศมันแห้งนะครับทำให้วัสดุต่างๆสามารถติดไฟกันได้ง่าย
ค่ะ อืม ติดเร็วปุ๊บปั๊บเลยลมแรงอะไปปุ๊บเดียว
อาจจะเกิดเพลิงไหม้ ทำกันไม่ทันนะครับบางที่อย่าคิดว่ามาปุ๊บแป๊บเดียวไปมาแล้วลืมเลย
ค่ะ ลืมเลยบางที
นะครับพอลืมเสร็จแล้วทิ้งเอาไว้เตาแก๊สมั่งอุ่นกับข้าวไว้มั่ง
เกิดความเสียหาย
ควันขโมงชงเชงไปทางบ้านมาแต่ในเรือแต่ต้อแล้ว
เนื้อแต่ต่อก็ไม่เลือกบางที
นะครับ แกงหมูกับแกงต้อไว้นะครับแกงหมูกับแกงลูต้อไว้เพราะว่าควายติดป้างมาเลือแต่ต้อ
ค่ะ อืมนะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังถ้าแกงส้มไม่แน่อย่างเลือ
ก็ต้องมีแกงส้มไหม ไม่แน่นะเรือ
นะครับแต่ว่าแกงหมูกับต้อนี่ควายมาเลือแต่ต้อครับ
ค่ะ
หมูเลือไม่เลือแล้วหมูควายกินหมดแล้ว
อืมไฟกินหมดแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเพลิงไหม้ในเรื่องของบ้านเรือนรวมถึงในเรื่องของ ภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นจากเผื่อพายุฤดูร้อนนะครับเพราะว่าความกดอากาศอะไรต่างๆที่ว่าพอหน้าร้อนถึงจะมีความกดอากาศที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับบ้านในตรงไหนที่มีต้นไม้ข้างๆบ้านก็พยายามรานกิ่งลงมานะครับเพื่อที่ว่าจะได้ช่วยในเรื่องของ
อืม
กิ่งไม้ที่มันหักทับหลังคา
อืม
แล้วตรงนี้หลังคาไม่ค่อยแน่นกับเบื้องพเยอะพยับก็กันน็อตให้แน่นใส่ข้อให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับผมไปล่มมาที่ไม่ใช่หลังคาปิววิว
ผิววุ้ยหายไปเลย
พอมาถึงวิวไปแขวนนู่นเลย
<laughs> ค่ะ
นะครับต้องช่วยกัน <coughs> ดูแลด้วยความเป็นห่วงใยจากสำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระนองก็ได้ออกมาประกาศเตือนให้พี่น้องชาวระนองทุกๆคนทุกๆท่านได้ระมัดระวังในเรื่องของเพลิงไหม้รวมถึงพายุฤดูร้อนในช่วงของหน้าแล้งนี้นะครับรวมถึงการใช้น้ำก็ต้องประหยัดกันด้วย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับปรับปรุงเรื่องนี้แหละฟ้าการประปาส่วนภูมิภาคกับที่ข้างระนองแชนเนลเรา
มีอะไร
ตอนนี้ถ้าว่าเก็บน้ำมาได้สามารถเก็บน้ำมาได้เป็นหมื่นๆลูกบาศก์ลิตรแล้ว
เพื่อ ท้อแตก
ต่อแตกตั้งเป็นเดือนแล้ว
อ๋อเป็นเดือน
นะครับและบางที่แต่ว่าทางประปาระนองยังเป็นห่วงว่าไม่ทราบว่าน้ำออกไป200ลูกบาศก์เมตรแต่ว่ามิเตอร์ที่เก็บมาได้50ลูกบาศก์เมตรนู่นไปแล้วอยู่ข้างระนองแชนเนลแล้วนะครับเลยเหมือนน้ำตกเลย
อืมฝากกันนะคะ
นะครับให้มาเขาแจ้งไปตั้งเป็นเดือนแล้ว
อืม
นะครับครั้งที่แล้วก็แจ้งกันเป็นเดือนว่าจะไปทำว่าจะไปซ่อมมันสูญเสียให้ไป
น้ำให้ไปหายไปนะเสียดายนะใช่ค่ะ
นะครับไปแรกครับ เลยเหมือนน้ำตกเลยและนอนกลางคืนตอนนี้ครับอึ้งอ่างรองแล้วอึ้งอ่างอึ้งอ่าง
อืม อ๋อแสดงว่าน้ำสมบูรณ์นะ
มันคิดดู
มันไล่จนน้ำสมบูรณ์
มันรู้ถอรั้วจนอึ้งอ่างคิดว่าหน้านี้เป็นหน้าพ้นแล้วตันประปาที่เคารพกับไปจอมเตี้ย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับฟากเลย
แล้วก็ฝากเหลืองเด็กๆเล่นน้ำด้วยอ่า
นะครับ ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
มาถึงเรื่องราวข่าวคราวต่อไปเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาจากวัดระนอง
ค่ะ
<coughs> นอกจากมาจากวัดระนองแล้วก็ยังผ่านไปยังเกาะช่องหรือว่าวิกตอเรียพอยต์ประเทศพม่านะครับเพื่อไปต่อวีซ่าไปเต็ม
อืม เต็มนะไม่ใช่สแตมป์นะเป็ดเต็ม
ไปเต็มสแตมป์ดูประทับตาในหนังสือเดินทางว่าที่จะได้อยู่ในเมืองไทยต่อได้อีก3
ค่ะ อ่า
เดือนส่วนมากก็จะเป็นผู้ประกอบการที่เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่สุราษฎร์ธานีชุมพรที่อยู่ไกลๆบริเวณนี้
คือมาตรงนี้ไกลว่านะคะ
นะครับถ้าเขาไปตรงนู้นก็ต้องไปสะเดาแต่ถ้ามาตรงนี้นี่ไม่ต้องไปสะเดากลับมาที่เกาะซ่องมันก็จะไกลกว่าประหยัดค่าใช้จ่าย
อืม อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ทำให้พี่น้องชาวระนองไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนต่างๆห้องพัก ร้านอาหารเรือจ้างรถรับจ้างก็
ได้มีรายได้
มีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับ
เศรษฐกิจคึกคักขึ้น
เศรษฐกิจคึกคักเราไปแล้วในลาดจะเห็นว่าพลังเดินไปเที่ยวมดเต็มไปเที่ยวมด
พลั่งเดินมาจะหมดเลยนะคะ
นะครับ
นักท่องเที่ยวฝรั่งและก็พม่าเดินทางไปเกาะซ่องนะคะเพื่อที่จะต่อวีซ่าแล้วก็กลับบ้านในช่วงของยางพาราพัดใบแล้วก็กรีดยางไม่ได้ค่ะนายสมศักดิ์เครือมาลีเจ้าของรถโดยสารรับจ้างท่าเรือจ้างระนองเกาะซ่องก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของทีมงานระนองแชนแนลนะคะว่าในช่วงที่บริเวณท่าเรือจ้างระนองเกาะซ่องช่วงนี้เป็นช่วงที่ต่างชาติเดินทางกันมาเยอะให้บริการมากขึ้นเพราะว่าต้องเดินทางไปต่อวีซ่าที่วิกตอเรียพอยต์หรือว่าเกาะซ่องนะคะโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวแล้วก็ประกอบธุรกิจในพื้นที่ของภูเก็ตพังงากระบี่สุราษฎร์แล้วก็ระนองค่ะ
ครับ ตอนนี้คึกคัก ครับ มากมาย ครับ ครับ
สำหรับพี่น้องชาวพม่าที่มาใช้แรงงานในบ้านเรานะคะที่ว่าไปกรีดยางก็ต้องกลับเพราะไม่มียางกรีดช่วงผลัดใบ
ตอนนี้ก็เดินทางกลับ เพราะว่าตอนนี้ย่างพลัดเบยนะครับแต่ว่าใจไม่พลัดรัก
นะคะ นั่นเลยถ้าใจพัดหลักเลยก็
นะครับ ถ้าเป็นดาวใต้ปลายพระยาเมื่อย่างพลัดเบย หัวใจก้องพลีพลัดรัก
โอ้โหซาบซึ้งเพราะนะคะ
แต่ว่าตอนนี้นี่เขากลับบ้านเพราะว่าตัดย่างก็ตัดไม่ได้แต่เขาตุ้นไว้นานแล้วเก็บตังไว้นานแล้ว
ก็ถือว่าเป็นช่วงของการพักผ่อนด้วยนะกับบ้านตัวเองนะคะเอาเงินไปไว้บ้านบ้าง
พักผ่อนนะครับ กลับไปเยี่ยมบ้านชาย
นะคะ
ผมสมศักดิ์ เครือมาลี ขับรถของบริษัทจันยาธุรกิจทรานสปอร์ตการท่องเที่ยว รับส่งผู้โดยสาร จากบขส.และทั่วไป สาเหตุที่พม่าฝรั่งลาวเวียดนามกัมพูชาที่เดินทางมาจังหวัดระนองผ่านท่าเทียบเรือจังหวัดระนองทุกวันนี้ ตอนนี้ก็มากขึ้นทุกวัน สาเหตุที่พม่ามากันเยอะเนื่องจาก ตอนนี้ยางพาราราคาตกต่ำ 1 2 เป็นช่วงที่ยางพาราผัดใบพม่าเลยต้องกลับบ้านเพราะยางพาราตัดไม่ได้ ตอนนี้พูดถึงการท่องเที่ยวจังหวัดระนองแล้ว มีธุรกิจการท่องเที่ยวที่ว่า ชาวบ้านที่มีส่วนที่มีผลประโยชน์ก็จะได้เป็นส่วนรับ เงินจำนวนนี้จากนักท่องเที่ยวก็คือ 1 พวกเรือหางยาว 2 รถรับจ้าง 3 พ่อค้าแม่ค้า ทำให้ธุรกิจจังหวัดระนองช่วงนี้ดีขึ้นมากเลย เพราะเงินจากการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวก็ดีไม่ว่าจะเป็นเวียดนามฝรั่งลาวกัมพูชาเวียดนามหรือพม่า ค่าใช้จ่ายแต่ละวันที่ผ่านจังหวัดระนองรวมแล้ววันหนึ่งไม่ตกจาก 400,000 และ 500,000 บาทต่อวัน
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการต่อวีซ่าค่ะ
ครับ
สำหรับเกาะซ่องหรือว่า Victoria Point นะคะก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นประเทศที่3ที่ชาวต่างชาติเนี่ยนิยมเดินทางไปเที่ยวแล้วก็ไปต่อวีซ่าโดยผ่านทางของจังหวัดระนองเรานะคะซึ่งถ้าเกิดว่าต่อวีซ่าเรียบร้อยก็สามารถที่จะมาอยู่ในเมืองไทยได้อีก3
ชอบไปเที่ยว ผ่านจังหวัดระนอง ครับ
เดือนค่ะ
นอกจากพม่าหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเดินทางไปยังเกาะช่อง
ค่ะ
ประเทศพม่าแล้วช่วงนี้ระนองรู้สึกว่าจะเป็นความคึกคักเพราะว่าเป็นช่วงของฤดูกาลท่องเที่ยวหรือว่า
High season
High Season นะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งเยอรมันสวีเดน
เกาหลีไต้หวันมาหมด
อิตาลีเกาหลีไต้หวันลำเฮย
คนไฮล่ำ
ไฮลัมนะครับก็มาเที่ยว
<laughs> แล้วก็คนไทยเองด้วยคนไทยเองด้วย
จังหวัดระนองเรามากมายรวมถึงคนไทยก็ลงไปเที่ยวตามเกาะแก้งต่างๆเพราะว่าธรรมชาติของจังหวัดระนองเราสวยงามมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกาะแก้งต่างๆนะครับจะเป็นเกาะช้าง
ค่ะ ค่ะ ทะเล เกาะกำ
เกาะกำเกาะพายามเกาะญี่ปุ่นนะครับ
เกาะ ค้างข้าว
เกาะขางข้าวซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถไปดำน้ำดูปะการังและก็ปักพ้นกันได้โดยเฉพาะเกาะพายามนะครับเขาถือว่าเป็นมันดิบ
มันดิฟเมืองไทย
นะครับเป็นมันดิบเมืองไทย
ไม่ต้องไปมันดิฟ
นะครับ ไม่ต้องไปมันดิบที่ฝั่งนู้นเรามาฝั่งนี้มาระนองเราก็เจอมันดิบเมืองไทยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลั่งไหลกันมาเป็นจำนวนมาก
มาประเทศไทยละน้อง ก็เจอมันดิฟ ค่ะ
ปีหนึ่งก็มากมาย
มากเลย
นะครับก็อยากจะฝากผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องรถยนต์รถท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมที่พัก
อืม
อย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยว
อืม
นะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวก่อนเขาจะมาเขาศึกษากันเลย
ว่าใช่ถูกต้อง
นะครับว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ตาตรงนั้นไปตั้งแต่ไร
พอเดี๋ยวนี้มัน search หากันทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะพักที่น้ำใสเขาสวยรีสอร์ทก็เชิญได้เลยนะคะ
หันหากันได้ ครับ ก็มาได้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการมีน้ำจิตน้ำใจให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวในฐานะเจ้าบ้าน
อืม ให้ประทับใจ ใช
นะครับเราต้องมีการดูแลเพราะว่าบางจังหวัดนี่สังเกตได้ว่า
่
นักท่องเที่ยวไม่ค่อยไปแล้วเพราะว่าธรรมชาตินี่ไม่เหมือนก่อนธรรมชาตินี่สูญสลายให้ไป
อืม เหลือแต่ความเจริญความเจริญมากเกิน
มันไม่คงเดิม มีตึกพุทธขึ้นไปมี ความเจริญของวัตถุต่างๆมากมายนะครับ
ธรรมชาติให้หมด
แต่ว่าบ้านเราระนองบ้านเรายังมีความเป็นธรรมชาติของเรืออยู่
ธรรมชาติยังมี ที่อุดมสมบูรณ์
นักท่องเที่ยวก็เริ่มหลั่งไหลมาเที่ยวระนองกันมากเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสให้การต้อนรับ
ค่ะ เป็นเจ้าบ้าน แล้วก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวแล้วก็ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวรวมถึงพี่น้องชาวไทยชาวระนองทุกๆคนที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวดุจญาติมิตร
ค่ะ อืม
นะครับให้การดูแลช่วยเหลือต่างๆบางที่นักท่องเที่ยวจะเดินถมดึกๆหาโรงแรมไม่เจอ
ค่ะ
นะครับ
พูดไม่ได้ก็ชี้ไม้ชี้มือเอาก็ได้นะ
บางคนก็พาไปส่งอย่างถึงโรงแรมที่พักก็นับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่พี่น้องชาวระนองในการต้อนรับนักท่องเที่ยวในการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวเรียกว่า
อืม ค่ะ
high season
ค่ะล่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเที่ยวระนองกันเป็นจำนวนมากก็สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการสาขาต่างๆของระนองมากขึ้น
ค่ะ
นะครับนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆที่เรานำเสนอกันกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่น้ำใสข้าวสวยรีสอร์ทนะครับขอบพระคุณเจ้าของสถานที่ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ของน้ำใสข้าวสวยรีสอร์ททุกๆคนที่ให้การต้อนรับ
น้ำใสข้าวสวยรีสอร์ทนะคะ อืม
ก็เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เราพักกันสักครู่หนึงเดี๋ยวเราไปชมกันช่วงที่2นะครับซึ่งก็จะมีเรื่องราวคร่าวๆต่างๆมาบอกเล่ากันเหมือนเดิมครับกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับ
ค่ะ สักครู่ค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย